เรามาดูผลการให้คะแนนกับคู่ที่ผ่านมานะครับกรรมการอุทัยโชติอัมพรนะครับให้ฝ่ายแดง 48 น้ำเงิน 49 นะครับ กรรมการธนพลนะครับ ล้ำสุรการนะครับให้ฝ่ายแดง 48 น้ำเงิน 49 แล้วก็คนที่ 3 ครับกรรมการอับดุลราฮิมครับให้ฝ่ายแดง 48 น้ำเงิน 49 ทั้ง 3 เสียงครับ
เอาละค่ะคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วไม่ดูชั้นดูเชิงกันเลยนะคะมาถึงก็จัดใส่กันเลยค่ะ คาลิวนี่นอกจากจะฝึกมวยไทยแล้วเขาก็ยังฝึกคิกบ็อกซิ่งด้วยนะคะส่วนทางด้านเจิ้งปิงนอกจากฝึกมวยไทยแล้วเขายังฝึกซานต้ากังฟูและคิกบ็อกซิ่งค่ะเพราะฉะนั้นนี่ทั้งคู่นี้นอกจากมวยไทยก็มีคิกบ็อกซิ่งสเต็ปเท้าดีแน่นอนค่ะคู่นี้
ก็ต้องมาดูครับว่าจะยังไงนะครับ อย่าลืมว่าเวทีนี้ปราบเซียนมาแล้วหลายคนครับ ระดับแชมป์คิกบ็อกซิ่งก็เคยมาแพ้น็อกในกติกามวยไทยที่นี่มาแล้วครับ ก็ต้องมาดูว่าวันนี้นี่จะมีอะไรมาให้เราได้ดูครับ นี่ครับโมร็อกโกเจอกับจีนครับจีนนี่สูงกว่าอย่างแน่นอนครับ ทางด้านของเจิ้งปิงนี่เคยต่อยแม็กซ์มวยไทยด้วยนะครับโอ้ยแข้งนี้หนักแน่นครับทางด้านของเจิ้งปิง แล้วก็คาเลียวนี่เคยชกที่ราชดำเนินด้วยนะครับโดยที่เอาชนะเจ้าซุปเปอร์มาร์คไปนะครับ มาครับดูกันดีกว่าครับโอ้ยสลับขาเตะครับทางด้านของแม่มุมแดงครับคาเลียวเจาะขาครับคาเลียว เจิงปิงจะเจาะคืนครับแต่ไกลไปหน่อยครับ
ครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับอายุ 29 กับ 20 ปีนะครับถือว่า อายุต่างกันถึง 9 ปีแต่ว่าความเป็นมวยต่างๆบนเวทีนี้ก็ถือว่าพอๆกันนะครับสำหรับเจ้าฝ่ายเจิงปิงนี่ผมก็เคยไปดูเขาฟิตซ้อมอยู่ที่บางแสนไฟท์คลับนะครับที่หลังม.บูรพา อำเภอแถวบางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยใช้ได้เลยเด็กคนนี้นะครับสำหรับคนจีนคนนี้ครับน้องเปิ้ล
โอ้โห แม่นี่ยกที่หนึ่งเองนะคะใส่กันไม่หยุดเลยค่ะ โอ้ยทางด้านคาริวเดินเข้าไปเดินขู่เข้าไปเจาะยางเข้าไปค่ะอ้าวทางด้านเจิ้งปิงไม่ยอมนะคะเจาะยางแล้วแถมด้วยเตะขึ้นลำตัวนะคะโอ้โหเสียงดังฟังชัดค่ะคาริวบอกไม่พลือไม่พลือค่ะ
แหมไม่พลือคือไม่เป็นอะไรนั่นเองครับแข้งซ้ายขึ้นกันคอครับเจอหมัดขวาไปเหมือนกันครับ จังหวะนี้ล็อกเอาไว้ก่อนครับ กรรมการจักราแยกออกมาครับว่ากันใหม่ที่กลางเวที เก็บเดินเข้าหาครับเตะเจาะขามาครับเจิ้งปิงแข้งขวาลำตัวเจอหมัดขวา 1-2 ครับจากทางด้านของคาลิวเข่าซ้ายเข่าขวาครับเจิ้งปิง คาลิวว่าอย่างไรดีครับโดนล็อกเอาไว้ครับอ่ะล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ
ครับคู่ที่ผ่านมา 120 ปอนด์คู่นี้ได้ดูของหนักของแรงแล้วครับน้องเปิ้ลน้องเชครับ157 ปอนด์คู่นี้มาดูครับความหนักความแรงอ้าวหมดยกครับ
Of round 1.
ในช่องทางของ YouTube ครับทักทายกันเข้ามาได้ครับมายกที่2ครับเตะเจาะขาไปก่อนเจิ้งปิงเจาะขาคืนครับโอ้ยแข้งซ้ายโอ้เจอแข้งซ้ายครับเก้าก้านคอครับโอ้โหครับลงไปนอนหงายแลหวันครับ นอนหงายแลหวันและลุกไหวไหมครับ โอ้โหครับ ลุกไม่ไหวกรรมการยุติการชกตั้งคุ้มไปแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห เจิ้งปิงโชว์ของค่ะ แม่ตอนแรกนี่เตะก้านคอเข้าไปนะคะ แต่โดนไม่จังนะคะ โดนแถวแถวหน้าเหมือน เท้าบาดหน้าค่ะ แล้วคราวนี้ก็จังๆเต็มๆเลยค่ะ
มาดูภาพช้ากันนะครับ ว่าโดนลูกไหนครับ ตอนนี้เดินเข้าหา ดู
And the winner is Blue Corner เจิ้งปิง
เคลียร์ก่อน เคลียร์ โดนหมัดขวาโอ้ยโดนปลายเท้านะครับโดนปลายเท้าซ้ายนะครับ แต่น่าจะไปถูกที่จุดสำคัญนะครับ เลยทำให้ โจจุดสำคัญแน่นอนนะครับลูกนี้นะครับฝ่ายน้ำเงินก็คือเจ้าเจิงปิงก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปนะครับ ชนะทีเคโอไปในยกที่2ครับ
โอ้โห รอยแผลบนหน้ายังมีอยู่เลยค่ะ พี่พรทางด้านของคาริวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเดินมาใกล้ๆทางเราจะเห็นค่ะ โอ้โห